ดูแลชิดใกล้ ตั้งใจทำดีดี ไม่เคยหลบหนี หน้าที่คืองานเทศบาลของเรา มีความมุ่งมั่น ตั้งใจเพื่อสร้างสรรค์บริการเพื่อปวงประชา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาพบกับรายการกาฬสินธุ์เมืองน่าอยู่อีกครั้งค่ะ และวันนี้เราอยู่ที่หอประชุม 80 พรรษานะคะ และวันนี้ในส่วนของงานเปิดนะคะวิจิตรแพรวาราชินีแห่งไหม ซึ่งเป็นประจำทุกปีค่ะ เราก็จะมีในส่วนของงานที่เรียกได้ว่านำผ้าไหมแพรวามาให้ทุกท่านได้ชมถึงความสวยงามนะคะ ส่วนบรรยากาศของงานจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ จังหวัดกาฬสินธุ์จัดพิธีบวงสรวง พระยาชัยสุนทร เจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดกาฬสินธุ์ขอความเป็นสิริมงคล ก่อนเริ่มพิธีเปิดงานวิจิตรแพรวาราชินีแห่งไหม เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่จะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ระหว่างวันที่ 8 ถึง 14 สิงหาคม ที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์และที่ลานอนุสาวรีย์พระยาชัยสุนทร นายวินัยวิทยานุกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ที่บริเวณอนุสาวรีย์พระยาชัยสุนทร เจ้าเมือง และผู้ก่อตั้งเมืองคนแรกของจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนการจัดงาน วิจิตรแพรวาราชินีแห่งไหม เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษา 12 สิงหาคม โดยมี นายสุรพจน์รัชชุสิริ นายอโนไทยธรรมกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วย นายนพสิทธิ์กุลเจริญวิรัตรองนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ นายวินัยวิทยานุกูลผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้กล่าวว่าปีนี้กำหนดจัดงานเทิดพระเกียรติอย่างยิ่งใหญ่ตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 14 สิงหาคมโดยเป็นการบูรณาการจากหน่วยงานต่างๆรวมกันจัดงานเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยทั้งผองโดยเฉพาะการที่ส่งเสริมการทอผ้าไหมแพรวาในโครงการศูนย์ศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและทำให้คนทั่วโลกได้รู้จักผ้าไหมแพรวาและรู้จักต้นกำเนิดที่มาจากบ้านโพนอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นกลุ่มชาวผู้ไทยมีหนึ่งเดียวในโลกโดยผ้าแพรวาแต่ละผืนจะถักทอด้วยมือเป็นผ้าทอมือที่อาศัยความชำนาญและความประณีตอย่างสูงโดยลักษณะของผ้าไหมแพรวานั้นมีสีสดลวดลายมีความวิจิตรงดงามแต่เดิมเป็นการทอผ้าขนาดความยาว1วาหรือประมาณ2เมตรกว้าง50เซนติเมตรเป็นผ้าคลุมไหล่แต่ปัจจุบันพัฒนามาเป็นผ้าผืนสามารถตัดเป็นชุดเย็บเป็นชุดแต่งกายได้ทุกรูปแบบ นอกจากนี้ค่ะระหว่างวันที่ 8 ถึง 14 สิงหาคมที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ยังมีการจัดกิจกรรมขึ้นในงานประกอบด้วยการจัดจำหน่ายผ้าไหมแพรวาจากกลุ่มผู้ผลิตผ้าไหมแพรวาบ้านโพนและสินค้าโอท็อปมากกว่า300บูธชมการทอผ้าไหมแพรวากันแบบสดๆนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งท้องถิ่นคอนเทสต์ซึ่งผู้เข้าประกวดจะสวมใส่ชุดผ้าไหมแพรวาและการแสดงแฟชั่นโชว์ผ้าไหมแพรวาและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายที่สำคัญค่ะอย่าลืมกันละกันค่ะคุณผู้ชมกับเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ได้จัดทำบูธอาหารชนเผ่าผู้ไทยสลับสับเปลี่ยนกันไปทุกวันภายในวันที่ 8 ถึง 14 สิงหาคมนี้กับงานวิจิตรแพรวาราชินีแห่งไหม ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้เราก็อยู่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านวินัยวิทยานุกูลนะคะ ซึ่งวันนี้จะให้ท่านผู้ว่าได้ในส่วนของการเชิญชวนนะคะพี่น้องประชาชนมาเที่ยวงานวิจิตรแพรวาราชินีแห่งไหมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ในส่วนของงานวิจิตรแพรวาราชินีแห่งไหมมีความพิเศษยังไงคะปีนี้
ครับก็ปีนี้ทุกคนก็คงจะทราบกันดีนะครับว่าเป็นปีที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับทรงเจริญพระชนมายุนะครับ7รอบหรือ84พรรษานะครับในวันที่12สิงหาคม 2559 ชาวกาฬสินธุ์เนี่ยนะครับ ทุกคนทราบดีครับว่าผ้าไหมแพรวาเนี่ยเราได้โด่งดังเรามีชื่อเสียงแล้วก็ทำให้เป็นสินค้าที่ชาวบ้านเนี่ยจากเดิมเนี่ยเป็นชาวบ้านใช้กันเองนะครับแล้วเราก็ไปสู่ตลาดโลกหรือไปสู่ให้คนทั่วไปได้รับรู้ว่าผ้าไหมแพรวาของเรานั้นมีชื่อมีเสียงและมีคุณภาพอย่างไรเนี่ยก็ด้วยพระบารมีของพระองค์ท่านก็คือสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่พระองค์ท่านได้มาส่งเสริมนะครับแล้วก็มา ให้พี่น้องประชาชนชาว โดยเฉพาะชาวภูไทยนะครับที่ใช้ผ้าแพรวาอยู่เนี่ยเป็นประจำในชีวิตประจำวันเนี่ยได้มาพัฒนาคุณภาพของผ้าแล้วก็รู้จักการพัฒนานะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เกิดจากผ้าแพรวาเนี่ยมากขึ้นแล้วพระองค์ท่านเนี่ยก็ได้มีการเอาครูมาฝึกนะครับให้มาฝึกสอนให้กับพี่น้องชาวบ้านนะครับก็ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถต่อคนกาฬสินธุ์นะครับ เพราะฉะนั้นในการจัดงานมหกรรม วิจิตรแพรวาราชินีแห่งไหมเนี่ยนะครับเราจะจัดขึ้นในช่วงของระหว่างวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับซึ่งในปี 2559 เนี่ยเราจัดในระหว่างวันที่ 8 ถึง 14 นะครับสิงหาคม 2559 ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัด ก็เป็นการเฉลิมพระเกียรตินะครับพระองค์ท่านนะครับพระองค์ท่านในวาระที่พระองค์ท่านทรงเจริญพระชนมายุ7 รอบหรือ 84 พรรษานะครับแล้วก็เป็นการเชิญชวนพี่น้องประชาชนทั่วไปได้มาเที่ยวงานนะครับมาเลือกซื้อสินค้าโดยเฉพาะสินค้าผ้าไหมของเรานะครับซึ่งถือว่าเป็นราชินีแห่งไหมจริงๆนะครับวันนี้ในส่วนนี้นะครับนอกจากนั้นเราก็จะมีสินค้าอื่นๆสินค้าโอท็อปสินค้าอุปโภคบริโภครวมทั้งพืชผักปลอดสารพิษต่างๆก็มีนะครับเพื่อประกอบให้งานของ วิจิตรแพรวาราชินีแห่งไหมของเรานั้นมีความคึกคืนแล้วก็สนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะครับในปีนี้เรามีกิจกรรมที่หลากหลายนะครับเหมือนกับเช่นทุกปีแต่ปีนี้นั้นเราจะเน้นในเรื่องของความเรียบง่ายนะครับเรียบง่ายแล้วก็เป็นความที่เราสร้างบรรยากาศที่เป็นกันเองนะครับเป็นกันเองเพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญนะครับพี่น้องประชาชนได้มาเที่ยวนะครับงาน วิจิตรแพรวาราชินีแห่งไหมของจังหวัดกาฬสินธุ์ในช่วงระหว่างวันที่ 8 ถึง 14 สิงหาคม 2559 ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านครับ
ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นอย่างมากค่ะขอบคุณค่ะท่าน ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือบรรยากาศนะคะวันเปิดงานวิจิตรแพรวาราชินีแห่งไหมอย่าลืมกันละกันค่ะคุณผู้ชมคะสามารถเที่ยวชมงานได้นะคะ 8-14 สิงหาคมนี้กับความสวยงามของผ้าไหมแพรวาราชินีแห่งไหมค่ะกลับมาพบกับดิฉันประภาวรินทร์ถิ่นหนองแวงพร้อมกับทีมงานรายการกาฬสินธุ์เมืองน่าอยู่ได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ